ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้ การเข้าไปรับชมภาพยนตร์สักเรื่องในโรงภาพยนตร์ ก็ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมคลายร้อนที่ไม่เลวเลยใช่ไหมนะครับ และถ้าพูดถึงภาพยนตร์ที่ร้อนแรงและดูเดือดกว่าอากาศประเทศไทยในตอนนี้ ก็คงหนีไม่พ้น Furiosa A Mad Max Saga ดังนั้นวันนี้ทางเราจึงได้จัดทำรีวิว ความรู้สึกหลังรับชม และรวบรวมคำถามเพื่อเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ชม ก่อนที่จะตีตั๋วเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ผ่านวิดีโอ รีวิว Furiosa A Mad Max Saga หนังดีที่น่าเสียดาย ในโลกที่ล่มสลาย ผู้คนมากมายต่างใช้กำลังของคนและเครื่องยนต์เข้าห้ำหั่นกันอย่างบ้าคลั่งบนถนนโลกัน เป้าหมายคือการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติที่เหลืออยู่น้อยเต็มที เพื่อต่อชีวิตตนเองให้อยู่รอดไปได้อีกวัน ถึงแม้ในโลกที่โสมมแห่งนี้จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและกลิ่นคาวเลือด แต่ไม่น่าเชื่อว่ายังคงมีพื้นที่เขียวขจีอันอุดมสมบูรณ์ตั้งอยู่ราวกับปาฏิหาริย์ และที่แห่งนั้นมีชื่อว่า The Green Place ดินแดนที่ราวกับสวรรค์แห่งนี้ถูกซ่อนเร้นจากโลกภายนอกมานานนับทศวรรษ และมีผู้คนกลุ่มเล็กๆอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่สาวน้อย Furiosa กำลังเข้าไปเก็บผลไม้ในป่าใหญ่ เธอก็ได้พบเข้ากับกลุ่มคนปริศนาที่ได้เดินทางมายังที่แห่งนี้โดยบังเอิญ เพื่อไม่ให้ The Green Place ตกอยู่ในชะตากรรมอันเลวร้ายจากสงครามการแย่งชิงทรัพยากร เด็กสาวจึงตัดสินใจลอบเข้าไปทำลายยานพาหนะของผู้บุกรุก เพื่อหวังมิให้ผู้ใดรอดออกไปแพร่งพรายถึงที่ตั้งของดินแดนเขียวขจีแห่งนี้ แต่ทุกอย่างกลับไม่ง่าย เมื่อ Furiosa พลาดท่าและถูกจับตัวไป เด็กสาวผู้พลัดพรากจำต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพียงลำพังในดินแดนกันดาร และเธอจะต้องมีส่วนเข้าไปพัวพันกับมหาสงครามที่กำลังรอปะทุอยู่ทุกเมื่อ สุดท้ายแล้ว เธอจะสามารถหาหนทางกลับบ้าน พร้อมกับชำระหนี้แค้นได้หรือไม่ ก็ต้องไปติดตามรับชมกันต่อได้ใน Furiosa A Mad Max Saga เริ่มกันด้วยข้อสังเกตก่อนแล้วกันนะครับ ถึง Furiosa A Mad Max Saga จะมีความยาวถึง สองชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ซึ่งก็นับว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีความยาวมากเลยทีเดียว แต่เชื่อไหมครับ ว่าความรู้สึกหลังจากดูจบ กลับพบว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สั้นเกินไป ใช่ครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิด เนื่องจากใน Furiosa ได้มีการเพิ่มองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในดินแดนกันดาร ผู้ชมจะถูกดึงเข้าไปสำรวจสถานที่ต่างๆที่ไม่เคยเห็น แต่อาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างในภาค Fury Road เราจะได้เห็นเปลวไฟขนาดยักษ์ลอยพวยพุ่งออกมาจากบ่อกลั่นของเหลวสีดำอย่างแก๊สทาวน์ ได้เห็นฉากการไล่ล่าและความชุลมุนที่เกิดขึ้นใน Bullet Farm ได้พบกับความปกติสุขและเขียวขจีอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อนในดินแดนล่มสลายผ่านสถานที่อย่าง The Green Place นอกจากนี้ตัวเนื้อเรื่องยังมีการเพิ่มเหตุการณ์ที่น่าสนใจและเป็นอีเวนต์สำคัญในจักรวาล Mad Max อย่างสงคราม สี่สิบ วันอีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวไปล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ถูกอัดแน่นอยู่ในภาพยนตร์ความยาว สอง ชั่วโมงครึ่ง ทั้งนี้ยังไม่นับการปูเนื้อเรื่องที่มาที่ไป ปมความแค้น และวิธีการเอาชีวิตรอดของตัวละครหลักอย่าง Furiosa นะครับ จึงทำให้ตัวภาพยนตร์ไม่มีเวลามากพอในการลงรายละเอียดส่วนที่ไม่สำคัญ ซึ่งก็คือสถานที่ต่างๆ และอีเวนต์สงคราม สี่สิบ วัน เนื่องจากตัวภาพยนตร์จะเน้นไปที่การบอกเล่าเรื่องราว การเดินทาง และการแก้แค้นของ Furiosa เป็นหลัก จึงทำให้ผู้ชมจะได้สำรวจสถานที่ต่างๆ อย่างผิวเผิน รวมไปถึงอีเวนต์สงคราม สี่สิบ วัน ที่ไม่ได้มาเป็นฉากการต่อสู้เลยซะด้วยซ้ำ แต่จะมาปรากฏในรูปแบบของภาพนิ่ง ที่จะมีการใส่ motion เข้าไป ทำให้ภาพนิ่งดูเคลื่อนไหว ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันชัดๆ ก็จะเหมือนกับพวกสารคดีประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆเลยแหละครับ ที่อภิมหาสงครามในแดนกันดารกลับไม่ยิ่งใหญ่เท่าที่ควร แต่ทั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่า Furiosa จะไม่จัดหนักจัดเต็มกับฉากแอคชั่นนะครับ เพราะฉากแอคชั่นต่างๆ จะถูกอัดแน่นตลอดทั้งเรื่องแบบ non-stop เพียงแต่ว่าในอีเวนต์สงคราม สี่สิบ วัน ไม่ได้ปรากฏออกมาเท่านั้นเอง นี่ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลังรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ รู้สึกว่าสั้นเกินไปนั่นเองครับ เพราะถ้าหากมีเวลามากกว่านี้ เราจะได้เห็นฉากอภิมหาสงครามแบบจัดเต็ม และจะได้สำรวจโลกของแดนกันดารได้มากยิ่งขึ้น ส่วนความรู้สึกที่จะถูกส่งผ่านเหตุการณ์สำคัญต่างๆในเรื่อง ความจริงน่าจะสามารถ Impact ต่ออารมณ์ของผู้ชมได้มากกว่านี้ แต่ก็ติดปัญหาเรื่องของเวลา เลยทำให้ตัวภาพยนตร์ไม่สามารถสร้างความรู้สึกผูกพันระหว่างผู้ชมกับตัวละครได้มากไปกว่านี้ แต่ในส่วนนี้ไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวละครหลักอย่าง Furiosa และ Dementus นะครับ แต่จะเกิดขึ้นกับตัวละครประกอบที่เป็นต้นเหตุปมความแค้นของ Furiosa และ Dementus นั่นเอง ส่วนกลยุทธ์การต่อสู้ของสองขั้วอำนาจในสงคราม ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา สู้กันแบบซึ่งซึ่งหน้าตามธีมของแดนกันดารที่เน้นความดิบเถื่อน ดังนั้นผู้ชมจะสามารถคาดเดาทิศทางของสถานการณ์ได้อย่างไม่ยากนั่นเองครับ ดังนั้นทั้งหมดที่กล่าวไปก็จะเป็นข้อสังเกตหลักๆ หลังจากที่ผมได้รับชม Furiosa นั่นเองครับ ส่วนข้อดีที่เห็นเด่นชัด อย่างแรกที่จะพูดถึงก็คือความโหดของจุดจบในแต่ละตัวละครที่เรียกได้ว่าโหดเอาเรื่อง และคงสะสมแก่การกระทำของตัวละครนั้นๆแล้ว ส่วนฉากแอคชั่นแน่นอนครับว่ายังคงความดุเดือด ความมัน และความสะใจเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยม และมีพร้อมเสิร์ฟตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่อง ก็เอาเป็นว่าเต็มอิ่มและจุใจสายบู๊อย่างแน่นอนครับ ส่วนคาแรคเตอร์หลักอย่าง Furiosa ก็ถือว่าน่าชื่นชมและน่าเอาใจช่วยมากๆ เธอทั้งแกร่ง ถึก ฉลาด ไหวพริบดี แล้วก็สู้ชีวิตสุดๆ จนบางครั้งคนดูอย่างเรายังแอบถอดใจแทนเลยทีเดียว แต่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คงจะเป็นไดเมนทัส วายร้ายหลักประจำภาคนี้ ที่มาพร้อมกับความกระล่อน และนิสัยสุดกวน ทำให้เรียกเสียงฮาได้ตลอด ถึงแม้จะไม่ได้เป็นวายร้ายที่มีอุดมการณ์สูงส่งอะไร แต่ก็นับว่าช่วยสร้างสีสันให้กับตัวภาพยนตร์ได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ในภาคนี้ก็ยังคงอัดแน่นไปด้วยตัวละครประกอบที่น่าสนใจมากมาย ทั้งลูกน้องมือขวาคนสนิทของไดเมนทัสที่คอยช่วยสร้างสีสัน รวมไปถึงคุณปู่นักประวัติศาสตร์สุดรอบรู้ ที่นับว่าเป็นคาแรคเตอร์แนวใหม่ ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในจักรวาล Mad Max นั่นเอง และสุดท้ายที่นับว่าเป็นจุดเด่นสำคัญ ก็คงหนีไม่พ้นการบอกเล่าที่มาที่ไปของโลกล่มสลาย และการนำพาผู้ชมเข้าไปสำรวจดินแดนและพื้นที่ใหม่ๆ ที่ถึงแม้จะเป็นไปอย่างผิวเผิน แต่ก็นับว่าช่วยสร้างความน่าสนใจ และมีส่วนช่วยขยายให้มหากาพย์ Mad Max ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนคำถามที่มาพบได้บ่อย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไม่เคยรับชม Mad Max Fury Road มาก่อน จะรับชม Furiosa รู้เรื่องหรือเปล่า คำตอบก็คือรับชมได้อย่างสบายมากเลยครับ เพราะว่า Furiosa จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อน Fury Road นั่นเอง ส่วนคำถามที่ว่าถ้าเกิดรับชมไปนานๆ แล้วจะรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนกับ John Wick Chapter โฟร์ หรือเปล่า คำตอบก็คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่เคยตกบันไดใน John Wick ก็อาจจะมีล้ากันบ้าง แต่ตัวหนังจะมีช่วงให้พักอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยตกบันไดมาแล้ว รับรองว่าสบายมากเลยครับ ส่วนคำถามสุดท้ายอย่าง Furiosa มีซีนหลัง End Credit หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องขอสารภาพนะครับว่าผมไม่ได้อยู่ดู เนื่องจากต้องรีบกลับ แต่พอจะได้นั่งดูช่วง Post Credit ที่จะมีการนำภาพนิ่งของเนื้อหาบางส่วน ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปใน Fury Road นั่นเอง แต่จากการหาข้อมูล Furiosa ไม่มีซีนท้าย End Credit นะครับ โดยสรุปแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนตัวยงของ Mad Max สามารถเดินตีตั๋วเข้าไปรับชม Furiosa ได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ส่วนสำหรับคนที่กำลังชั่งใจอยู่ Furiosa อาจไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมในทุกๆด้าน แต่รับรองว่าอัดแน่นไปด้วยความบันเทิงอย่างเต็มอิ่มแน่นอนครับ แปดเต็มสิบ สำหรับ Furiosa A Mad Max Saga ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันท่านผู้ชมคนไหนที่ไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้ว สามารถคอมเมนต์ให้คะแนน หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ มีความสุขกับการรับชมภาพยนตร์มากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ